สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยครับกับกระบองเหล็ก UR ประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในเซิร์ฟจีนและ ID ของน้องนนท์ครับตรงนี้ฮะบอกเลยว่าศึกดวลตัวบัคที่เราสัญญากันไว้ใช่ไหมแต่ก่อนอื่นเลยครับ ไปเล่นกระบองเหล็กให้ดูเล็กน้อยถึงปานกลางเอามันมีกระบองเหล็กให้เล่นฟรีอยู่ตรงนี้ฮะเอาเรื่องเฮ้ยคอโบล้อเหรอเอาจัดมาดิ จัดมาดิมีคอโบล้อรออะไรล่ะมีคอโบล้อมี G4 ด้วย G4 ไปแทนดิเอาไม่ได้ดิฮะขาดสายต่อสู้ เอานี้ไปแล้วกัน เดี๋ยวนะ G4 อยากเอา G4 ด้วยอ่ะ อันนี้ก่อนละกัน เอากระบองเหล็กครับไปดูกัน skill กระบองเหล็กเป็นยังไง มาดูกันก่อนที่จะไปศึกดวลกระบองเหล็กได้เปิดก่อนด้วยโอ้โห เราตีธรรมดาก่อนไหมหรือเอา ulti เลย ulti เลยดีกว่า ดูดิมาอยู่ในคอโบลอสอย่างนี้ ฟาดไป เหี้ยปาดมันโอ้โหเลือดหมดกูยุคใครเฮียเตะรวบไปอีกเอาดิ
不愉快消えて。
จิโกโยจิต่อ นี่ครับกระบองเหล็กมีให้เล่นกันฟรีๆในเซิร์ฟจีนะครับผม มาครับแล้ว G4 ฉีดครับอาวุธ3ดาวสุดหล่อเท่จริงจืดจืดปิ้วเรียบร้อยจบเกม เป็นไงเฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอ
不愉快消えて。
ถึกจริงๆปลูกบอมใบหวานกาโร่ว่าไงล่ะ กาโร่นักล่าฮีโร่ยังไงล่ะติดไม่ท้อเหรอโอ้โหติดไม่ท้อไม่เป็นไรตีธรรมดา ปิ้วมาเดี๋ยวเราโบลอสยิงเอาตายก่อนซะงั้นแหมโบลอสไม่อย่างเงี้ยมึงเงยหน้าเลยโบลอสบอก กระบองเหล็กทำ damage ไป 30% นะทัศมากิ34นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับศึกดวลตัวบัคครับอันนี้เล่นให้ดูเฉยๆ เล่นให้ดูเฉยๆถ้าใครอยากดูเพิ่มก็ ไปหาเล่นกันดูครับ <laughs> มาครับ ศึกดวลตัวบัคเขตศึกดวลในที่สุดที่มีกระบองเหล็กมาวันแรกครับครั้งแรกที่มีกระบองเหล็กนี่คือสัปดาห์ที่มีกระบองเหล็กครั้งแรกครับมาเจอกับทีมที่ไม่ใช้กระบองเหล็กไง เขาไม่ใช้กระบองเหล็กไงแต่ซุยริวน่าจะตึงทั้งคู่ไปดู damage กันว่าซุยริวกับกระบองเหล็กมันจะเป็นยังไงนะครับผมตรงนี้ครับมาครับแล้วโซนิกฝั่งสีฟ้าได้เปิดก่อนครับทัศมกิมาโหลดฉากเงี้ยนี่ฮะกระบองเหล็กมาเป็นที่เรียบร้อยครับเอาละครับตรงนี้ฮะ Ladies and Gentlemen ครับรับบับลูกฟงลูกไฟบับลงบับลูกกันมาแล้วคอโบลอทั้งคู่ติดเผาไหม้กันมาก่อนตัดซึดากระจีจากวุสัมตสุรอเทโซนิกมาชุลุเคนกันมาตรงนี้ครับปาดมาครับระเบิดเพี้ยแล้วก็มาต่อครับผู้ยุใครเตะรวบตึงกันมาปาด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 กันมาครับคอโบลอใช่ไหมไปครับจิโกโยจิ
不愉快消えて。
ตึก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 ไปโอ้โห damage ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยมีหลอดเลือดสีขาวขึ้นมาโอ้โหคูณ7เลยนะโอ้โหรอจ้ามาตรงนี้จะไม่มีอาวุธนะครับตรงชงอิคิยงครับไล่ ulti มาครับตรงนี้ครับแล้วฟูยุไคเฮียเตะอันนี้น่าจะไล่
不愉快消えて。
ulti ของทางฝั่งของปีของฮีโร่อย่างเดียวนะไม่ได้ลงของฝั่งปีศาจนะครับซูเปอร์ลอยโมเมนตัมก็ย่ำบอมมาครับแต่ว่าซูเปอร์ลอยนี่ไปหวานแล้วนะฮะติดโล่แล้วนะฮะติดโล่มาตาแล้วนะตรงนี้ตรงชงอิคิยงมาครับมาครับตรงนี้ฮะถึงเธอแล้วครับส่วนซึดากุดาจิมาครับปาปาปาป้ามานี่ฮะชูรูเคนมาโอ้โห
不愉快消えて。
G4 ยืนตัวเตี้ยอยู่ตรงนี้
不愉快
มาต่อครับผู้ยุใครเฮียเตะปาดมาตึงๆฮะโอ้โหศึกดวลตัวบัคครับแต่มันเป็นคอโบลอสไงล่ะคอโบลอสบอกเลยว่าโอ้โห
消えて。
กระบองเหล็กคูณ8นะฮะกระบองเหล็กคูณ8มาดูกันต่อครับมาครับซุยริวยกขึ้นมาต่อยมาตรงนี้เปิดก่อนดิตุ้มไปแล้วก็ต่อครับตรงอีคิโยตรงอีคิโยโอ้โหไม่ต้องลุกเลยไม่ต้องลุกเลยตรงนี้ไม่ต้องลุกโอ้โหไปหวานแล้วซูเปอร์โรดาชาแล้วซูเปอร์มาครับโดนขึ้นจิตบทขยี้ยันหน้ามาโอ้โห ตีโฟไปหวานเลยนะติโกโยจีมาแต่นี้ฮะรับรอรับแรงกระแทกซุยริวฝั่งตรงข้ามนะครับตรงนี้มาครับซุยริวฝั่งตรงข้ามยัดหน้ามาตรงอีคิโยตรงอีคิโยโอ้แต่อาวุธธรรมดาครับยังไม่รุนแรงพอครับกูไล่ตีแค่นี้ครับ นี่ครับความแตกต่างครับความแตกต่างครับมีอาวุธดีกว่านะครับดูอาวุธมีดูอาวุธมันดูรุนแรงกว่าเยอะเลยเดี๋ยวไปดูกระบองเหล็กกันว่ารับแรงกระแทกไหวอยู่นะตรงโอ้ยนี่อาวุธมาแล้วอ๋อวิกีไล่ตีเหรอวิกีไล่ตีเหรออาวุธมาแล้วมาดูกันไหวหรือเปล่าโอ้ยตัวที่ไหวคือใครตัวที่ไหวคือใครคือกระบองเหล็ก คือกระบองเหล็กฟูยุไคเฮเตะมา อุ้ยแล้วเหลือแค่นี้อุ้ยกระบองเหล็กครับ กระบองเหล็กพลิกเกมหรือเปล่าครับตรงนี้ยังไงดีอู้แล้วไปเดี๋ยวนะ ดูหลอดเลือดซุยริวฝั่งตรงข้ามดีๆครับคูณ12ครับหลอดเลือดขาวคูณ12ครับตรงนี้ฟูยุไคเฮเตะมาอีกทีนึงเฮ้ย กระบองเหล็กไหวหรือเปล่า เลือดคูณ3ซุยริวจะตายแล้วซุยริวฝั่งตรงข้าม มีหลอดเลือดเยอะจัดมาครับตรงชงอียงไล่อันตีก่อนไล่อันตีก่อนตรงนี้ถึงเชิญซุยริวไปตรงจงอีกยงปับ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 ป้าไป ไปครับชงชงอีกยงชงชงอีกยงทัศมกิไปหวานแล้วชงชงอีกยงอีกทีหนึ่งแล้วเหลือเลือดเท่าไหร่โอ้ยราชาเหลือคูณ3เท่านั้นโอ้โหเหลือคูณ3เท่านั้นชงชงอีกยงไล่อันตีอีก โอ้มาครับตรงนี้เอารับแรงกระแทกครับโอ้ได้คูณ7มาเอาได้แรงตีก่อนโอ้พอสนามแรงบิดมาก่อนครับสนามแรงบิดมาก่อนชนะเลยหรือเปล่า โยราชาโอ้ติดไม่เอาท้อ มาชงชงอีกยงศูนย์คืนกลับชงชงอีกยงศูนย์กลับเอาซุยริวไปหวานแล้วเหลือกระบองกับซุยริวกระบองกับซุยริวมากระบองกับซุยริว มาคูณ3คูณ3ปึ๊บคูณ2คูณ1ตายไหมไม่ตายไม่ตายก็กระบองเหล็กฟาดโอ้ได้คูณ5ขึ้นมาแล้วคูณ4คูณ5ไปได้คูณ4โอ้รัชชามา ต่อโอ้รัชชามาโอ้โหมาต่อตรงชองอีกยงคูณ4ประคูณ3 ultimate skill จากซุยเร็วปั๊บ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 ป้าไปเหลือคูณ3ชงชงอีกยงต่อไหมไม่ต่อแล้วแล้วเข้าสู่ที่4ต่อเลยกระบองเหล็กฟาดตรงนี้ปึ๊บไปคูณ2โอ้รัชชาต่อป้าไปเหลือคูณ2อยู่เหมือนเดิมตรงจงอีกยงศูนย์คืนกลับมาคูณ3อยู่ตรงนี้มาครับได้เป็นลูกเล่นสนามแรงบิดมาชงจงอียง ultimate skill ซุยริวมาเหลือคูณ2ยังไงต่อตรงจงอียงต่อไม่เหลือคูณแล้วยังไงเข้าสู่เฟสต่อมาได้คูณต่อหรือเปล่าได้คูณต่อคูณไม่ได้คูณต่อได้ฟาดมาตรงนี้ฟาดไปคูณหมดอ้าวตายเลย เมื่อกี้คูณอะไรคูณ2หรือคูณ3ตายเลยเหรอ กระบองเหล็กครับผม กระบองเหล็กครับ late game สุดโหดเลยนะบอกเลยซุยริวเอาไปต้นเกมไปแต่กระบองเหล็ก late game ว่ะกระบองมัน อะไรวะเนี่ยมันรับแรงกระแทกมาแล้วมันก็ ชนะเลยเหรอ โอ้ นี่เขาเจอกระบองมาก่อนปะเนี่ย คนนี้เขาไม่มีกระบองนะคนนี้มีกระบองปะ คนนี้ไม่มีกระบองอ๋อไม่น่าล่ะแล้วคนนี้ล่ะกระบองเจอกระบองไหม กระบองเจอกระบองกระบอง5 ดาวด้วย กระบอง5 ดาว คนนี้กระบองไม่ถึง5 ดาวมั้ง เฮ้ยกระบอง4 ดาวปะทะกระบอง5 ดาวเฮ้ยน่าดู กระบองจะไม่มีอาวุธนะเฮ้ย กระบองของแท้ว่ะแต่ซุยริวต้องเอาก่อนนะซุยริว damage หลักเลยนะ ซุยริวคือมันตีทั้งทีมไงมันตีแถวหน้าไปตีแถวหลังตีแถวหน้าไปตีแถวหลัง มาดูคู่นี้กันบ้าง มาดูคู่นี้กันบ้างว่ายังไง โอ้โห มาซาสึดะกิดาจิ อันนี้มาปึ๊บมา โอ้ยยังไงดีฟูยุไคเยเตะมาก่อนโอ้ยถ้าจัดอย่างนี้ได้นะบอกเลยของแท้นะของแท้นะตรงนี้ กระบองนะครับกระบองนะครับโอ้โหจิโกโยจิมาก็แทบตายหมดแล้วอ่ะโอ้โหโคตรแรงโอ้ยรัสเซีย มีคนแรงของโจยงนี่แรงตีมาก่อนนะกระบองคูณ7นะตรงนี้กระบอง5 ดาวนะฝั่งตรงข้ามแต่เขาโดนเปิดทีหลังไง เขาเปิดทีหลังไงเขาโดนเปิดก่อนไงเขาเปิดทีหลังไงน่าจะเปิดก่อนได้เปรียบเฮ้ยเดี๋ยวนะ คนที่ชนะ ถูกแล้วถูกแล้ว ฟูยุไคเยเตะมาครับ ไม่ย่อท้อกระบองไม่ขึ้นเลยก็เถื่อนอะ มาดูต่อฮะซอสเซเรกดาจิ น่าจะเป็นตัว late game สุดโหดครับเพราะว่าเหมือนแบบว่ารับแรงกระแทกไปเท่าไหร่แบบกลับไปเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า รุนแรงจริงรุนแรงจริง ตีทีเดียวซุยริวตายเลยเหรอ เมื่อกี้เนี่ยนี่คูณ10แล้วนะ คูณ10แล้วนะมาดูกันต่อครับตรงนี้มาครับตรงอียงอันนี้รับแรงกระแทกไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าไปครับซุยริวปะปะปะ ปะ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 โอ้โหตัวแทงสุดโหดจริงตายหมดเหลือกระบองตัวเดียว ยังไงซุยริวก็ต้องเอาอะซุยริวไม่เอาไม่ได้นะเลือดมันเหลือคูณ2ก็ซุยริวเนี่ย แล้วเหลือคูณอันเดียวผมไม่ไหวกระบอง5ดาวก็ไม่ไหว กระบอง5ดาวไม่ไหวเจอซุยริวซุยริวเลยซุยริวเลยอันนี้ซุยริวเลย บอกเลยว่าซุยริวจริง ตายแล้ว turn แรกเท่านั้นนี่แหละครับท่านผู้ชมซุยริวไม่เอาไม่ได้นะครับแต่กระบองเหล็กก็ดีนะครับเพราะกระบองเหล็ก late game ชนะซุยริวนะครับคลิปนี้จะเป็นวิทยาการวิทยาทานให้กับผู้รับชมทุกท่านนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ